เรื่องสรรพคุณของน้ำมันยาง เพื่อนผมถ้าเลี้ยงหมาไว้หลายตัว บางตัวเป็นขี้เรื้อนชนิดเปียก คือน้ำเหลืองไหลมากรักษาด้วยผงกำมะถันกับยาฉุน และน้ำมันมะพร้าวก็หายได้ดี แต่มีอยู่ตัวหนึ่งใช้ยาสูตรนี้ทาไม่หาย ก็ใช้ต้นเถาคันกับข่อย ต้มน้ำฝาดอาบให้ ก็ระงับอาการของโรคไปได้ระยะหนึ่ง พระท่านแนะนำให้ใช้น้ำมันยางทา แล้วจะหาย ก็ลองทาดู แผลก็แห้งและหายไปในที่สุด และทรงแนะนำต่อไปว่า ถ้าเกิดสงครามขึ้น มีการใช้ระเบิดที่มีกัมมันตภาพรังสี เกิดแผลเน่าเปื่อยขึ้นตามตัว เพราะแพ้รังสี ให้ใช้น้ำมันยางทา โดยต้องทาบ่อยๆครั้งจะหายได้